3 2 1 เริ่มโอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่ท็อปแอบพี่โอมรีวิวอีกแล้ว โอเค วันนี้เรามาพบกับ NERF กันครับ ซีรีส์ Zombie Strike ครับ เป็นตัว Revoltinator นี่ตัวนี้เลย ต้นแบบของตัว Revoltinator เนี่ยย่อ เป็นต้นแบบมาจากปืนช็อตไฟฟ้าเลย นี่ คือแบบตัวเนี้ย พี่ท็อปชอบมากเลยอะแบบตัวมันดูเท่มาก แล้วก็แบบมีไฟมีเสียงในเวลายิง ซึ่งแบบตัวปืนอย่างเดียวเนี่ยก็ดูเท่พอสมควรแล้ว นี่ด้านหลังเขาทำเก็บรายละเอียดมาได้ดีมาก เหมือนเป็นแบบแผนที่ ให้วางแผนที่ได้จำลองมาอย่างดี นี่กดโทรศัพท์ติ๊ดติ๊ดติ๊ดได้หมดเลยครับ โอเค มาดูในกล่องกันว่าตัว Revoltinator เนี่ยให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยตัวปืนแน่นอนครับซองครับ magazine โอ้โห magazine ยาวมาก สามารถเก็บกระสุนได้ถึง 18 นัดเลยทีเดียว ในกล่องให้กระสุนมาทั้งหมด 18 นัดเหมือนกันครับ โอเค ตัวปืนเป็นระบบใช้มอเตอร์นะครับ ไม่ต้องชัก ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น run มอเตอร์แล้วกดยิงอย่างเดียวพอ นี่เขามีลูกเล่นด้วย กดครั้งแรกเป็นไฟตรงนี้ นิ่ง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 เหมือนชาร์จไฟ เหมือนชาร์จไฟฟ้า กดครั้งที่2ครับ มาเปลี่ยนมาเป็นวงตรงนี้ มันจะเป็นเหมือน run ไปเรื่อยๆ ดูแบบดูเท่มาก แต่ว่าตัวปืนเนี่ยไม่ได้เป็นระบบยิงแบบ auto ครับ ก็คือยิงได้ทีละนัดทีละนัดเหมือนกัน แต่ว่ามีความแรงอยู่เหมือนกัน เมื่อกี้เอาไปไล่ยิงพี่ทศมา สนุกดีเหมือนกันครับ โอเคครับ อย่างตัว Revoltinator มีความเท่ แล้วก็ เป็นมีความแรงแล้วกัน ข้อดีของเขาคือแบบเป็นตัวที่เป็นตัวของ Zombie Strike ที่ยิงง่ายนะ ยิงง่ายผมบอกเลยว่ายิงง่าย แล้วก็มีความเท่ มีไฟ มีเสียงเงี้ยเด็กชอบแน่นอน ครับผม ก็ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> หมดแล้วตัวนี้มันมีอยู่เท่านี้ แต่ว่าแบบมันเท่จริงๆอ่ะ ผมชอบมากเลยตัวนี้ ครับผม มีไฟมีเสียง โอเคได้ครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิป ทดสอบยิงให้ดูว่าเป็นไงบ้าง ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดใครได้เห็นคลิปนี้เนี่ย น่าจะเห็นคลิปที่พี่โอมรีวิวไปแล้ว ที่กางเต็มโต๊ะเลย อันนั้นเนี่ยของจริงเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาไล่รีวิวทีละตัวกันว่า แต่ละตัวเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแต่ตัวนี้แบบศูนย์เล็งมันดูสูงไปหน่อยครับ ก็คือจะทำให้เด็กอะเล็งลำบาก ถ้าจะเอาไปวิ่งไล่ยิงกันนะ ก็อาจจะแบบต้องมองข้างแล้วก็ยิงกันกะเอาครับผม โอเคก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวจบรีวิวเพียงเท่านี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปเจอกันคลิปที่ทดสอบยิงว่ายิงยังไงบ้างนะครับ ไปละ บ๊ายบาย see you.